สวัสดีค่ะ มามามา
แฟชั่นเกาหลีเข้านะครับ งานแฟชั่นเกาหลีเป็นแบบไหนเดี๋ยวมาดูกัน เพราะว่าเปิดสอบออกมาแล้ว แต่ว่ามันกองระเกะระกะ มันมีลูกค้าตัดไปด้วย แต่มันเยอะ มันเข้าเยอะไม่ต้องกลัว มันเยอะมากอะแต่ตรงนี้ก็ประมาณสามร้อยเดี๋ยวให้ดูสองกองเลย
อืม มาดูนะ
แฟชั่นเกาหลีก็เป็นงานเป็นแบรนด์นอกนะ เป็นแบรนด์นอก เป็นแบรนด์ดังเนี่ยแหละ แต่ผลิตเกาหลีแค่นั้นเองคล้ายๆ Nike Adidas งานเกาหลีอะมันก็ผลิตที่ประเทศเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อืมมันเป็นแหล่งผลิตอ่ะ
เออขายเอาไม่ผลิตอาจจะที่ไหนก็ได้แต่มันขายที่ประเทศเกาหลีอะ
ใช่
เออพอถ้าขายที่ประเทศจีนขายที่ประเทศอะไร เหมือน Converse เคยผลิตที่ประเทศไทยอะไรประมาณเนี้ย Converse เคยผลิตที่ประเทศไทยแล้วผลิตอินโดนะตอนนี้เลิกผลิตแล้ว อ่ะโอเคนี่ เป็นตัวอะไรบอกดิเลยเออ
ตอนนี้เป็นกีฬานะ ซันวอลเล่
อ่า อ่า เป็นยี่ห้อ ยี่ห้อเห็นไหมพี่พี่น้ำพูดยี่ห้อมันก็จะแตกต่างนะ งานแฟชั่นเกาหลีนะครับเขาเรียกงานแฟชั่นเกาหลีงานขายดีเลยอ่ะผมขายดีเพราะว่าทุกคนมาจะเจอไนกี้แต่พวกนี้ไม่มีมันจะโดนตัดหมดรูปทรงมันสวย
มันสวยไงใช่
รูปทรงมันสวยนานๆจะมีมาสักชุดใหญ่ๆชุดหนึ่ง
คือมันสวยมากอ่ะ ตอนนี้ก็ซูเปอร์สตาร์
บางครั้งก็หายไปเลยบางครั้งไม่มีอ่ะซูเปอร์สตาร์นี่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วอ่ะตัวเนี้ยคืออีกตัวหนึ่งแฟชั่นเกาหลี
ตอนนี้แอรัน
อะไรแฟชั่นเกาหลีนะครับ เป็นงานแฟชั่นเกาหลี
คือรูปทรงอ่ะ
สวยกิฟ
อ่า คือสวยเลย สวยมากด้วย
ยี่ห้อถ้าถามเป็นเทียบยี่ห้อเอ่อ
แล้วพวกนี้จะใส่นิ่มเลย คือ คือเทียบเท่า Skechers ได้ คือมันนิ่มแล้วก็ทรงมันสวยมาก
อ่าแฟชั่นเกาหลีรูปทรงสวย
ใช่
งานแฟชั่นเกาหลี รูปทรงสวย
อืม
ดูนะครับพี่น้ำรีวิวบอกเลยเด้อ
อ่ะ ตัวนี้เป็นเทรคต้านะ ตัวนี้เบอร์ใหญ่ เบอร์ใหญ่แล้วทรงสวยด้วย เป็นทรงกีฬา เป็นทรงสปอร์ต ออกสปอร์ตนิดนึง อ่ะ อืม ก็ยี่ห้อที่แบบว่ามันไม่ได้ดังมากอ่ะ ยี่ห้อที่ไม่ได้ไม่ยี่ห้อที่ไม่ดังมากนะแต่เป็นยี่ห้อนอกหมดเลย
ยี่ห้อดังบางบางยี่ห้อมันเป็นยี่ห้อดัง แต่มันเป็นแบรนด์ที่ไม่ค่อยมา
แต่แต่ทรงเขารูปแบบและทรงสวยมากใช่
มันจะหายากอ่ะเออรูปทรงมันจะสวย
มันจะสวยมาก
มันดังแต่ว่าเรารู้จักแต่ไนกี้อา
ใช่
เรื่องงานแฟชั่นเกาหลี
อืม นะ คือดูทรงนะ ดูรูปแบบเอา เห็นปะ มันสวยอ่ะ
เนี่ยมันจะสวย บางทีมันจะเป็น
จะอันนี้เป็นทรงสปอร์ต
ถ้าเป็นของจีนมันจะเป็นดังๆมันก็จะเป็นสามหกหนึ่งมันทำยี่ห้อบาร์คู่เป็นหมื่นนะ อันนี้มันจะเป็นยี่ห้อที่แบบว่า อ่า ตัวนี้ยี่ห้อ
ตัวนี้เอสนาด
พี่น้ำว่าอาจจะออกเสียงงั้นนะแต่จริงๆอาจจะออกเสียงแบบไหนก็แล้วแต่ลูกค้า
อ่ะ แม็กควีน
อ่าแม็กควีนเงี้ยไปพี่น้ำบอกยี่ห้อไม่ดังถามจริงอเล็กซานเดอร์แม็กควีนไม่ดังเหรอ ดัง
แพงนะ
แพงคู่เป็นพันเป็นหมื่นนู่น
คือมีมูลค่ามากเลยนะ
แต่พอมาเป็นมือสองมันไม่มีค่าสำหรับเรา เพราะว่าอะไรป่ะ เพราะว่ารูปทรงมันเฉพาะ อ่าบางทีไม่ได้
อืม
Alexander McQueen ไม่ดังอ่ะดังระเบิดเลย
บางคนก็ไม่ได้ชอบไง
วันนี้พี่น้าพูดผิดไงเขาไม่เข้าใจว่ามันเป็นแบรนด์นอก ต้องบอกว่าเป็นแบรนด์ดังนั่นแหละ แต่ว่าจะนิยมหรือไม่นิยมต้องบอกอย่างนี้เออ
มันไม่คุ้นหูอะ
แฟชั่นเกาหลีครับตัวนี้อาดิดาสมั้งตัวนี้
อาดิดาสถ้าเราก็จะคุ้นแต่ไนกี้อาดิดาสอะไรเงี้ยแต่จริงๆอะยี่ห้อมันเยอะมาก
อาดิดาสมันดังอยู่แล้วเราจะคิดว่าเฮ้ยมันดังจริงยี่ห้อมันโอ้โหเป็นร้อยๆยี่ห้อ
อืม
ของประเทศนู้นประเทศนี้นี่คืองานนอกยี่ห้อ ยี่ห้อเออมันผลิตที่นี่เกาหลีไม่ in China เอ้ไม่ in เกาหลีเนี่ยแต่ว่ามันเป็นยี่ห้อของแต่ละประเทศนะเอออย่างนี้ดีกว่า โยนโยนแยกดิโยนแยกที่มันต้องเปลี่ยนเชือกบางทีเชือกมันเก่าครับซักซักเลยต้องมาเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนก็โยนไปตรงนู้นเออตรงกลาง คือต้องเช็คเชือกนะครับผมเนี่ยสำคัญเลยผมไม่ชอบเชือกสกปรกผมจะเปลี่ยนให้ลูกค้าเลย
ล็อกโก้
แล้วขึ้นราคาส่งขึ้นอยู่หน้าจออะไรนะครับผม หน้าโทรศัพท์ท่านนี่แหละในคลิปเนี่ยหน้าคลิปเลยครับ
ซาลาเซนเจอร์ค่ะ
ซาเซนเจอร์แมวกระโดดเห็นปะดังไม่ดังอ่ะดัง
เราจะเรียกมันว่าแมวกระโดด
แมวกระโดด
อาดิดาสค่ะ
ไอ้ดาร์ดังปะล่ะไอ้ดาร์ดัง เราจะดูเชือกได้เชือกสกปรกเราจะเปลี่ยนทันทีเลยครับ
โรกา
อ่าเนี่ยดังเลยตัวเนี้ยเห็นไหมเขาเรียกว่างานแฟชั่นเกาหลีนะครับเราจะเรียกกันโดยโดยรวมว่าแฟชั่นเกาหลี เชือกไม่เปลี่ยนไม่สกปรกอ่ะ อะไรของน้ำเนี่ย แล้วเนี่ยสีเทานะ
เดี๋ยว
นี่ไอ้ดาร์ดไอ้ดาร์ดลายเทาอ่ะเออ โยนห่างๆหน่อยเออ อ่านั่นแหละ อะไรไม่ชอบไม่ชอบเชือกเชือกสกปรกเกลียดมาก ผมจะมีปัญหาเรื่องเชือกมากผมไม่ชอบ
Air Force ค่ะ Prospect ทรงมันสวยปะล่ะ ทรงมันสวยนะ ทรงก็สวยมากอะ ตัวนี้คืออะไร
อันนี้เป็นงานเกาหลียี่ห้อเกาหลีชูเพนนะครับ
ชูเพน
ชูเพนนี่แพงนะมันชื่อเลยยี่ห้อมันชูเพนเราจะออกเสียงว่าชูเพน ทรงมันโคตรสวยอะผมว่ามันเป็นทรงรองเท้าที่ขายง่ายสวยมาก
สวยและสะอาดไง
เขาเรียกว่างานแฟชั่นเกาหลีนะครับแบรนด์นอกนะครับยี่ห้อนอกยี่ห้อต่างประเทศหมดเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปว่า เป็นยี่ห้อของไทยเราจะมีไม่กี่ยี่ห้อแต่ไม่ใช่มือสองจะเป็น ยี่ห้อนอกหมดเลย อยู่ใน slip-on แบบเชือกถัก
คอลลิ่ง คอลลิ่งสปิริต
มันจะเป็นยี่ห้ออาจจะบอกยี่ห้อรองก็ได้
โปรสเปกค่ะ
Prospect นี่ดังนะครับจริงๆแล้วดังเป็นรองเท้ามาตรฐานของมือสองจะต้องมีตลอด
โปรสเปก อ่ะ ตัวนี้เป็น World Cup World Cup อ่ะ Nike
อืม อ๋อ
ถ่ายรูป ถ่ายรูป อ่ะ ตัวนี้วัยรุ่นชอบมาก เขาจะเรียกกันว่ากันชน ตอนนี้ก็ขายดีในในหมู่วัยรุ่น ในอ่าสไตล์วัยรุ่นน่ะนะ นักศึกษาเขาจะเรียกกันว่ากันชน รุ่นกันชน Nike Air Max ค่ะ Air Max อืม Air Max ก็จะมีหลายตัว มีรุ่นนั้นรุ่นนี้ เนี่ยเห็นไหมตัวนี้มูโลทรงมันสวยมาก แล้วข้างในมันจะนิ่มคือใส่สบายเลยนะ ทรงก็จะสวยๆเลยไหม ตัวนี้มูโล
อืม
อ่ะ Adidas ค่ะ เนี่ยหลักๆเราก็จะรู้กันอยู่แค่นี้นะ Nike Adidas อะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆยี่ห้อมันเยอะมาก
ต้องตัดเชือกว่ะพวกเนี้ย
ยี่ห้อมันเยอะมากรองเท้าอ่ะ อันนี้สวิตลัน
อ่ะสวิตลันนะครับ
ทรงสปอร์ต กีฬาใส่เที่ยวได้
ที่แต่ก่อนมันมี มาเยอะนะแต่ว่ามันจะปนๆมาผมก็คัดไม่ค่อยได้ ตอนนี้มันคัดมาเป็นชุดเลยก็ เต็มๆก็เลยมาถ่ายคลิปให้ดูหน่อย สำหรับมือใหม่หัดขายนะครับสำหรับมือที่อยากขายรองเท้านะผมบอกเลยนะแค่มีรถเก๋งรถกระบะคุณก็ขายได้เลย มีรถก็ขายได้เลยไม่ต้องอะไรมากเลยรถเก๋งเนี่ยใส่ได้นะ รถเก๋งใส่ได้เป็นร้อยคู่นะ
แล้วรองเท้ามันมันไม่ได้เตรียมอุปกรณ์
ใส่ใส่ถุงละยี่สิบคู่เนี่ย
ไม่ได้เตรียมอุปกรณ์มากมาย
ห้าถุงร้อยคู่แล้วไม่ได้เดียวอุปกรณ์เลยเลย
อืม
คุณย่าม้วนเล็กๆม้วนเดียวยาวสักห้าเมตรนะโอ้โห หญ้าเมตรห้าสิบหญ้าเทียมนะแล้วยาวสักห้าเมตรนะ ยาวๆเล่นหน้ายาวๆเนี่ยพอแล้ว มีรถขายได้เลยครับลงตลาดได้เลยรองเท้านี่ง่ายมาก จองล็อกปูผ้าตั้งพื้นติดไฟจบเลยไม่ต้องใช้เต็นท์ไม่ต้องใช้อะไรด้วย ปูพื้นจะขายช่วงเย็นๆถึงมืดๆเนี่ยมือใหม่หัดขายนะครับมีรถขายเลยไม่ต้องคิดมาก
Geographic
ไม่ต้องมาตั้งโครงผมผมแนะนำนะผมแนะนำมือใหม่หัดขายเลยนะ รองเท้าเนี่ยคุณไม่ต้องไปตั้งโครง ไม่ต้องไปใช้โครงไม่ต้องอะไรทั้งสิ้นเลยฟังไว้นะ ไม่ต้องไปใช้โครงเพราะว่าอะไรป่ะรองเท้าคุณวางพื้นเลยยาวๆ ถ้าลึกๆคุณก็วางกว้างๆลึกๆถ้าหน้าลึกสักสองเมตรสามสามเมตรดีกว่าสามเมตรอย่างต่ำ หน้าหน้าลึกหน้ากว้างอ่ะสามเมตรอย่างต่ำต่ำสุดต้องสามเมตร แล้วลึกนี่อย่างน้อยต้องมี สองเมตรสามเมตรอ่าถึงจะขายได้เลยวางได้เป็นร้อยคู่
คือโชว์อืมโชว์ไว้เยอะ
แค่นั้นไม่ต้องขึ้นโครงนะเหนื่อยชิบหายไม่ต้องขึ้น เชื่อผม ไม่ต้องขึ้นโครงอ่ะไม่ต้องขึ้นไม่ต้องมาขึ้นวางเป็นชั้นไม่ต้องไม่ต้องไม่ใช่หน้าร้านไม่ต้อง เหนื่อยชิบหายเลยผมบอกเลยเหนื่อยโคตรเลยแล้วแม่งไม่ได้แม่คน รองเท้าเนี่ยวางให้มันเต็มหน้า มีรถเนี่ยมันทุกใส่เลยไม่ต้องใช้โครงไม่ต้องไปหาเต็นท์หาเต็นท์มีอย่างเดียวไว้กันร่มกันแดดใช่ป่ะ ถ้าคุณคิดว่าเอ้ยคุณทนแดดได้เพราะคุณตั้งเย็นๆถึงมืดๆอ่ะ คุณไม่ต้องใช้ นะครับมีรถเนี่ยคุณบรรทุกขายได้เลย
ๆโรเซนโต
ไปลงทุกตลาดได้เลยเลิกงานเป็นอาชีพเสริมอย่างดีเลยผมบอกให้
Geographic ชูเพนตัวนี้ชูเพน
ชูเพนแพงนะครับ มีรถก็คือคุณจะมีรถเก๋งรถกระบะได้หมดมีรถขายได้เลย เพราะว่า คือรองเท้าสามารถยัดเข้าไปคุณใส่แค่กระสอบละยี่สิบคู่อ่ะยี่ไอ้สิบห้าคู่อ่ะสิบกระสอบมันร้อยห้าสิบคู่นะ คุณวางแค่เบาะหลังอย่างเดียวเนี่ยมันหกกระสอบแล้วนะ คูณไปสิบห้าดิโอ้โห คุณลงเท้าเก้าเอ่อร้อยคู่นี่โอ้โหใส่รถเก๋งสบายเลยนะ
ติ๊กต็อก
เท้าติ๊กต็อก
ติ๊กต็อกติ๊กต็อก แม็กควีนค่ะอเล็กซานเดอร์แม็กควีน
อืมมีสองกองนะเดี๋ยวให้ดู ไนกี้ไอดัสมันมีอยู่แล้วของผมอะที่ผมมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่า
ให้รู้จัก
ผมทำให้รู้จักว่าเป็น
นอกเหนือไง
นอกเหนือคือว่ามันมีแฟชั่นอะไรอีกมากมายซึ่งผมไม่ค่อยได้ทำงานแฟชั่นเกาหลีเป็นยังไงคลิปนี้คุณได้รู้เลยเห็นไหม
อ่า อืม
แล้วสำหรับมือใหม่หัดขายผมแนะนำว่าคุณมีรถคุณขายเลยจะเป็นรถเก๋งรถกระบะได้ยกเว้นมอไซค์ถ้ามีมอไซค์อย่าอย่าไปคิดขายรองเท้าเพราะมันบรรทุกได้ แล้วถ้ามีรถเก๋งคุณจะสามารถรถเก๋งเนี่ยคุณใส่รองเท้าได้เป็นร้อยคู่ร้อยกว่าคู่ด้วยแล้วไปขายอ่ะเออ ผมพูดว่าใส่ถุงละสิบห้าคู่เนี่ยหมายถึงว่าคุณดันทรงคาไว้ด้วยนะ คุณมีดันทรงที่ดันคาไว้นะแล้วคุณใส่ได้สิบห้า สิบห้าคู่มันกว้างแค่นิดเดียวเองนะไม่ถึง ไม่ถึงห้าสิบเซนคุณคิดเด็ดแล้วมันหนาความหนาของรองเท้ามันนิดเดียวแล้วเพราะฉะนั้นคุณวางอ่ะสิบห้าคู่สองกระสอบเอ่อสองถุงก็สามสิบจะใส่กระสอบก็ได้ใส่ถุงก็ได้แต่ใส่กระสอบหรือถุงเนี่ยสิบห้าคู่ สองถุงสามสิบสี่ถุงหกสิบ หกถุงเก้าสิบคุณวางเบาะหลังได้หกถุงแล้วเก้าสิบคู่แล้วบางคนคิดเฮ้ยเรื่องรองเท้าคุณบรรทุกเป็นร้อยอ่ะต้องใช้รถกระบะไม่ใช่
รถเก๋งก็ได้
สมัยก่อนผมใช้รถเก๋งครับ
อืม
สมัยก่อนสิบกว่าปีก่อนนะ ผมใช้รถเก๋งบรรทุกหมดเลย มันจริงๆผมใช้รถเก๋งบรรทุก สำหรับใครที่ต้องการแบบว่าหาอาชีพเสริมหรือว่าไปตามตลาดนัดนะ มีรถคุณไปลงขายได้เลยไม่ต้องเป็นรถกระบะก็ได้
แล้วรองเท้ามันง่าย ไปถึงก็ปูปูปู มีเก้าอี้ให้ลูกค้าลองนะ จบเลย
เก้าอี้ตัวบางแบบพับได้ เก้าอี้นั่งก็แบบว่าเก้าอี้สนามอะ
อืม
โอ้โหคุณวางฝาท้ายเนี่ยฝาท้ายรถเก๋งเนี่ยวางได้อีกสามเสียบโต๊ะอี้เสียบอะไรได้อีกโหโคตรหมูอะแล้วคุณก็ตะตะเวนไปเลยไม่ต้องไปขายเป็นที่ ตะเวนมามันก็จะไปไปใหม่ทุกตลาดไง
ฮังเทนค่ะ
<coughs> เออ
ฮังเทน ฮังเทนก็ของอเมริกา
ฮังเทนอเมริกานะ ยี่ห้อฮังเทนน่ะเป็นจะเป็นรูปตา
ตีน
ตาตีนตาเท้าเราเนี่ย น้ำหยิบหยิบหยิบมาดูเลยเดี๋ยวให้ดูหน่อย
แต่ตีน
ฮังเทนอเมริกานะครับโอ้โหบางคนแม่งไม่รู้เรื่องเลยนะผมบอกให้รู้นะ ยี่ห้อตัวนี้ฮังเทนนะ เนี่ยคุณเห็นตาตีนเปล่าเนี่ยตาตีนถ้าไนกี้ก็จะเป็นเส้นใช่ไหม
นี่ฮังเทนนะคะ
ฮังเทนฮังเทนก็ได้ฮังเทนก็ได้จะอะไรก็ได้จะออกเสียงง่ายแล้วแต่แต่ว่าคุณจำไว้ว่านี่คือยี่ห้อของอเมริกา ไม่ใช่ฮังเทนนะไม่เหมือนเป็นจีนเปล่าวะไม่ใช่อเมริกาอเมริกาโว้ยนี่ต้องบอกอย่างนี้เว้ยบางคน บางคนไม่รู้ไม่ไม่ไม่พูดถึงฮังเทนเลยมันหายาก และตัวนี้แพงนะผมจำมาบอกให้อย่างหนึ่ง
สายสลิง
สายสลิงนี่แม่งโคตรแพงนะ แค่สายสลิงชุดเดียวเนี่ยมันหลายร้อยแล้ว <laughs> ไม่รู้เนี่ยเนี่ยมันล็อกเงี้ยเนี่ยวิธีล็อกเนี่ย สมมติว่า คุณล็อกเข้าก่อนเนี่ย ล็อกเข้าเนี่ยหมุนเข้าไปกดเข้าไปก่อนแท็ก มันจะล็อกเข้ามาเนี่ยนะ
ถ้าคลายอะดึงขึ้น
นี่เนี่ยหมุนล็อกเข้ามาปุ๊บใช่ป่ะ แต่ถ้าคุณจะปลดล็อกเนี่ยเน็ตโคตรเหนียวเลยนะสลิงพวกนี้
อ่าไม่ต้องกลัวค่ะ
คุณก็ดึงแท็กมาทีนึงเพื่อขยายถ้าคุณจะล็อกคุณก็กด แท็กเข้าไปทีนึงแล้วหมุน
ไม่ต้องกลัวมันขาดนะอืม
สลิงชุดเนี่ยแพง แล้วชุดเนี่ยเวลาผมคัดมาต้องสมบูรณ์รองเท้าพวกนี้แพงกว่ารองเท้าเชือก และยี่ห้อยี่ห้อคุณไม่ต้องมองก็ได้เวลาในอะไรมันมีหมดแต่ว่าคุณจำว่าถ้ามีสลิงแม่งแพง เออ ถ้าเจอคัดสภาพสมบูรณ์คุณคัดไปขายเลย สภาพรองเท้าประเภทเนี้ยกึ่งสวมกึ่งเชือกเนี่ย ขายดี คน ไม่ใช่วัยรุ่นจะไม่ใส่จะเป็นคนทำงานคนมีอายุใส่เพราะคนนั้นคนมีอายุจะมีตังค์คุณจำไว้ <laughs> วัยรุ่นไม่ค่อยมีตังค์
แคป
วัยรุ่นหมายถึงว่าเด็กๆเรียนนักศึกษาเงี้ยเขาจำกัดไง แต่ถ้าคนทำงานแล้วมีตังค์ซื้อ อันนี้พูดนอกเหนือไปนิดนึง อ่ะรัวหน่อยงั้นเดี๋ยวกองด้วยกอง
โปรสเปก
อืมอืม
มาเร็ว เนี่ยสวยปะล่ะ สวยดิ สวยเนี่ย ทรงก็สวยมาก
ทรงสวยครับตัวนี้ คือทรงสวยยี่ห้อรองหรือยี่ห้อไม่ดังอย่างที่พี่น้ำพูดไปในเมื่อต้นคลิปก็ก็ได้ แต่คุณนึกว่าคุณคิดว่าแม่งทรงสวยไนกี้ไอดัสที่ ที่ยี่ห้อดังกว่า ให้คุณเลือกไปขาย ให้คุณคิดแบบนี้ก่อน นะ คือยี่ห้อไม่ดัง แต่เป็นยี่ห้อนอก ไม่ใช่ยี่ห้อของไทยเรา
แต่มันสวยไง
เพราะถ้าเราซื้อของใหม่ดีกว่าเพราะรองเท้าบาโอจิรองเท้าก็ดี ผมยังใส่ตัดรองเท้าบาโอจินะนี่โฆษณาให้หน่อย บาโอจิรองเท้าตัดดีมากเลย แต่ผมบอกเลยว่าถ้าเป็นยี่ห้อนอกเนี่ย มันเป็นยี่ห้อของมาต่างประเทศหมด แต่มันเป็นยี่ห้อ ที่เราไม่คุ้นหู เพราะเราจะคุ้นหูไนกี้ไอดิดาสรีบ็อกอะไรพวกนี้ ฟิล่าอะไรเงี้ยฟิล่าก็มาที่หลังด้วย แต่พอคุณเจอยี่ห้อที่ไม่ไม่คุ้นหู ให้คุณเลือกรูปทรงรองเท้า ที่มันสมบูรณ์และสวย
อืม
เพราะคุณจะจะได้ขายคู่นั้นก่อนมากกว่ายี่ห้อดังๆ บางยี่ห้อ เออผมพูดงี้แล้ว
บางตัวมันไม่สวยนะ
บางตัว ยี่ห้อดังๆ มันไม่สวยเออ
อืม
แต่มันได้ยี่ห้อ แต่บางเนี้ยไม่ได้ยี่ห้อเป็นรอง แต่รูปทรงสวยมากอ่าอย่างเงี้ยคุณคัดไปขายเลย
แต่สวยมาก อืม
ตั้งราคาปนเนี่ยรองเท้าที่คุณมีอยู่สบายสบายอ่ะไปตรงนู้น มาอีกกองหนึ่งนะครับ มากองนี้ มานั่งเนี่ยอย่าลืมนะ มือคลิปนี้มือใหม่นะ มีรถไม่ต้องคำนึงอะไรมากขายได้เลยนะครับ คุณจะลงห้าสิบคู่หกสิบคู่ได้หมด แต่คุณจำว่ารถเก๋งหนึ่งคันคุณสามารถใส่รองเท้าได้ถึงร้อยห้าสิบคู่ผมบอกแค่นี้คุณต้องใส่
อ่ะ
คุณต้องใส่กระสอบหนึ่งประมาณ
สิบห้า
สิบห้าคู่
มันไม่หนักมากไงมันยกสบาย
สิบกระสอบคุณจะใส่สิบ เออมันจะยกสบาย คุณจะใส่กระสอบหรือใส่ถุงก็ได้ถุงเขียวก็ได้เป็นสิบห้าคู่ เบามากสิบห้าคู่ที่ผมพูดนี่หมายถึงว่าดันทรงแล้วด้วยนะ
อืม
ดันทรงหมายถึงมีดันทรงคาอยู่ที่รองเท้าแล้วนะ คุณใส่ได้สิบห้าคู่ พอใส่ได้สิบห้าคู่ มันก็จะเป็นกระสอบบางๆเล็ก เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมถ่ายดูนี่นี่ผมเก็บไว้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยนี่บางๆเห็นไหมนิดเดียว เห็นไหมเนี่ยสิบห้าคู่ เห็นไหมเออ
มันจะได้ยกง่ายไม่หนักไง
จัด สิบห้าคู่ สี่กระสอบก็หกสิบแล้ว คุณใส่รถเก๋งสี่กระสอบเหลือๆเบาะหลังใส่ได้ถึงห้าหกอ่ะ
โอ้ยยังใส่ เหลือเยอะ
หกกระสอบก็ประมาณเก้าสิบคู่แล้วอ่ะแค่เบาะหลังคนนั่งอ่ะไม่รวมคนนั่งข้างถ้าคนนั่งข้างวางได้อีกสองกระสอบนะ
อืม
เออมีรถนี่แม่งโคตรสะดวกอ่ะแต่โมไซค์มันยาก
มันไปได้สองกระสอบแค่นั้น
มอเตอร์ไซค์มันไม่ได้สองกระสอบอย่างเดียวไม่ว่ามันต้องขายที่เดียวด้วย
สองหรือไม่ อ่า
ถ้าคุณมีมอเตอร์ไซค์เหมือนก็คุณก็ต้องไปเช่าร้านอยู่ตามตลาดเช่าล็อก การเช่าล็อกแบบนั้นมันเหมือนได้ชุมชนเดิมๆทั้งอาทิตย์ไง
คนเดิม
แต่ถ้าคุณมีรถเก๋งก็ผมไม่ได้พูดถึงรถกระบะรถกระบะมันใส่ได้เยอะแล้วเจ๊งได้เยอะอยู่แล้วแต่รถเก๋งคุณใส่ได้ถึงร้อยห้าสิบคู่คุณสามารถตระเวนไปที่ตลาดไหนก็ได้
ตัวนี้บัฟฟาโลนะ
เออเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันก็จะใหม่หมด Buffalo นี่แพงนะครับ Buffalo มันจะโชว์โชว์โชว์ตาได้เนี่ย Buffalo เนี่ย เนี่ย บี เอฟ แอล เนี่ยเออ Buffalo มันชื่อยี่ห้อ Buffalo นะแล้วดูทรงมันเด็โคตรสวยดูพื้นเนี้ยดูดิ แม่งโคตรกิฟอ่ะสวยเขาเรียกว่าแฟชั่นเกาหลีครับผมเรียกรวมๆว่าแฟชั่นเกาหลีแล้วกัน บางยี่ห้ออาจจะเป็นยี่ห้อของจีนหรือเป็นนอร์เวย์เป็นอะไรมีนะคุณลองไปหา search ดูแล้วกันมันจะมียันนอร์เวย์ยันฮังการียันอะไรมันเป็นยี่ห้อยุโรปก็มีนะ เยอะเลยนะครับคุณหาถ้าคุณลองไปดู YouTube คลิปที่มันเป็นรองเท้ามีของประเทศอะไรบ้างอะไรเงี้ยคุณจะเข้าใจ Fila นี่ไม่ใช่ของ อเมริกานะของอเมริกาจะมี Converse Everlast Vans แล้วก็อะไรวะ แล้วก็อะไรนะ Hang Ten เมื่อกี้อ่า นอกนั้นก็ไปหาดูแล้วมี Fred Perry มี Timberland อะไรเงี้ย มีของฝรั่งเศสด้วยนะแล้วก็มีของเดนมาร์กอะไรก็มี อ่าอันนี้เป็นไอดาร์
แวน
แวน
ไนกี้
ไนกี้อ่าไนกี้ เยอะๆนะ ไนกี้ยี่ห้อเอ้ยผิดปะเนี่ยโยนเชือกอ่ะ
ฮิวลัน
ทุกอย่างมันมี
ชูเพน
คุณสามารถแปลงได้หมดเลย เอาว่ารถเก๋งคุณไปใส่ rack หลังคาถ้าคุณอยากยาวเต็นท์คุณพาดเต็นท์ได้ Honda Jazz บางอันผมเห็นเพื่อนผมนะสมัยก่อนที่ขายของ Honda Jazz อ่ะ
ฟิล่า
แม่งใส่เต็นท์ไม่ได้เลยเต็นท์สองคูณสองหดเข้าไปเสียบเข้าไปอ่ะแล้ววางของได้อีกแม่งโคตรสุดอ่ะ จะบอกให้ รถเก๋งนี่แม่งโคตรดีมีรถเก๋งคุณสามารถขายรองเท้าได้เลย
ฟิล่า
มีสามารถวางรองเท้าได้ถึงร้อยกว่าคู่นะครับแค่รถเก๋งนะแล้วถ้าคุณใส่แก๊สนะคุณสามารถเวนได้เลยจะบอกให้ ถ้าคุณไม่ใส่แก๊สก็ ถ้าเป็นอาชีพเสริมคุณเลิกงานคุณไปลงได้เลยคุณไม่ต้องตลาดนะต้องไปจองสามโมงกว่าไม่ใช่หรอกสามโมงกว่าเขาไปลงที่เขาไปจองที่ก็จริงแต่มันต้องไปนั่งตากแดดว่าห้าโมงหกโมงคุณไปถึงตลาดคุณขอเสียบไปท้ายเลยปูพื้นเลยเงี้ยจบแล้วผมขอเน้นนะการขายรองเท้าอย่าใช้โครง อย่าใช้โครงถ้าคุณคุณโครงเอาไว้กันแดดกันร่มได้เข้าใจแต่ว่าอย่าแขวนรองเท้าด้วยโครง ให้วางกับพื้นชัดเจนเลยจบ
Skechers อาดิดาสค่ะ
มีรถเก๋งที่ใส่ได้ถึงร้อยห้าสิบคู่นะ
ไนกี้
จะมาเป็นสองร้อยก็ได้ ผ้าใบสักผืนหนึ่งผ้าใบสีฟ้าผืนละเก้าเก้า สองคูณสามก็ได้ ซื้อติดไว้รถไว้สักสองผืนแค่นั้นก็พับพับเก็บ โต๊ะพับแบบนั่งรองสบายสองตัว โคตรหมูอะ การขายรองเท้าสมัยก่อนผมทำอย่างนี้นะ อาจจะไม่เคยเล่าให้ฟังในคลิปนะครับ คลิปนี้บอกให้เลย ใช้รถเก๋งสมัยก่อน แล้วเพื่อนเพื่อนผมเปิดร้านค้าขายสมัยก่อนนะ เป็นรถเก๋งหมด รถกระบะนี่มันเหมาะสมัยก่อนนี่เขาเรียกว่ารถกระบะเนี่ยสามารถไป บรรทุกได้เยอะจริงแต่หน้าฝนแม่งต้องใส่แคลิบอย ใส่ตู้ พอหน้าฝนเนี่ยก็ไม่ได้ต่างกัน ถ้า รถเอ่อรถกระบะเนี่ยรถเก๋งจะดีกว่าในหน้าฝน แต่พอ ถ้าคุณจะมีรถกระบะแล้วคุณไม่มีตู้ทึบอะ หน้าฝนก็เป็นรองหมดอะใช้ไม่ได้ มันเหมาะกับไปเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวมันทุกโต๊ะมันทุกอะไรเงี้ย ไปตั้งร้านขายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่มันเยอะๆเป็นของกินใหญ่ๆอะ แต่พอหน้าฝนคุณก็ต้องลงทุนซื้อตู้อีกสองสามหมื่นอะ พอรถเก๋งจบเลยยิ่งเป็นรถแวนเป็นรถสไตล์ ยาวๆอย่างห้าประตูอะไรเงี้ยไม่ซูเอ็กเพนเดอร์อะไรเงี้ยดี
มันไม่เปียกไง
ไม่เปียก
มันไม่เปียก
แล้วคนเนี้ยก็นั่งได้ด้วย แล้วไปไหนไปกันคุณใส่แก๊สไปลูกนึงลงทุนใส่แก๊สหมื่นกว่าบาทจบเลย คุณจะไปขายยันต่างจังหวัดไปเที่ยวงานหน้าหนาวเงี้ยคุณติดของไปขายเลยนะน้ำนะ
ไม่เสียเที่ยว
โอ้โหไม่ไม่อยากจะพูด
เหมือนเราไปเที่ยวแต่ได้ตังค์ด้วยหาตังค์ด้วย
เราประจำสมัยก่อนนะที่ขายตัดส่งด้วยแต่ก่อนเวลาเราลงงานเราไม่ค่อยอยากตัดส่งลูกค้า แต่ตลาดลูกค้าเยอะก็ต้องตัดส่งให้หมด ของก็ต้องเอามาเยอะขึ้นขยันไปคัดมากขึ้นงานดิบก็ต้องลุย งานสุกก็ต้องลุยงานดิบก็ต้องลุย แล้วแม่ก็อยู่โรงเกลือชีวิตเหมือนอยู่โรงเกลือเคยคิดว่าจะไปซื้อบ้านหลังนึงไว้ที่โรงเกลือ
ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย
เพราะเราอยู่โรงเกลือส่วนใหญ่
ชีวิตอยู่โรงเกลือสองวันอาทิตย์หนึ่งไม่เหนื่อย แล้วช่วงหน้างานเนี้ยลูกค้าตัดกันเยอะมาก บอกตรงๆ การขายของที่เออแต่ก่อนพวกผมทำงานประจำกันนะเกือบยี่สิบปีนะ
ใช่ค่ะ
พี่น้ำนี่พนักงานบัญชีนะ บุคคลนะเนี่ย
บุคคลบุคคล
บุคคลปกตินะฮะ เออ ทำงานบริษัทกินเงินเดือนเนี่ยเป็นหมื่นหมื่นกว่าบาทอะไรอย่างนี้นะ หมื่นกว่าบาทสองหมื่นนะแล้วว่าออกมาขายของกันหมดนะ คือมันเป็นประสบการณ์ชีวิตอ่ะ ก็ต้องทำนะเรียนจบมาก็ต้องทำอะไรเงี้ย
เพื่อเงิน
ไม่งั้นแล้วมาพอมาจับจุดได้เอ๊ะอะไรมันคุ้มกว่าเราก็เลือกแต่ถ้ามันทำได้ทั้งสองอย่างคุณก็เยี่ยมอ่ะ ถ้าใครมีภาระก็ทำเงินเดือนด้วยค้าขายด้วย
แต่นี่มันทำสองอย่าง
ก็ถามว่าอาชีพบางคนมันผมพูดได้ตรงนี้นะ ไม่รู้จะพูดผมพูดคร่าวๆไว้ในคลิปนี้นะอาชีพที่แม่งยั่งยืนที่สุดคือค้าขายคุณจำไว้ อาชีพที่สวัสดิการดีที่สุดคือราชการ อาชีพบริษัทเอกชนคือ อืมแล้วแต่สถานการณ์ ถ้าบริษัทเขาปิดคุณก็จบ แต่อาชีพที่ค้าขายถ้าคุณมีแหล่งค้าขายคุณยั่งยืนคุณทำอะไรได้แบบค้าขายนั่นคืออาชีพที่ยั่งยืนสุดแต่คนโดยรวมจะพูดกันว่าค้าขายเป็นอาชีพที่ไม่แน่นอนผิดค้าขายเป็นอาชีพที่ยั่งยืนที่สุดกิจการตัวเองอะค้าขายเป็นกิจการตัวเองยั่งยืนที่สุด
สังเกตเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คนมาเป็นแม่ค้ากันหมดแล้วอะแม่ค้าเยอะกว่าคนซื้ออะ
คุณไม่สังเกตนะ เขาขายแต่สาวๆยันเขาแก่ ถ้ามันไม่ยั่งยืนเขาจะอยู่ยันแก่เป็นรุ่นๆเหรอจริงป่ะ
ใช่
ทำไมร้านขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะผมถามในค้าขายอ่ะ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวทำไมถึงสืบทอดมาเป็นรุ่นลูกรุ่นหลาน
อ่า
แต่คุณทำบริษัทเอกชนคุณบอกว่าบริษัทเอกชนแม่งยั่งยืนมันนู่นนี่นั่นผมถามเนี่ยแม่งแปดชั่วโมงไปทำงานให้เขาถ้าบริษัทอยู่ดีเขาจะปิดอ่ะ เขาปิดตัวคุณตกงาน
เขาจ้างออกเลย
เพราะฉะนั้นบริษัทเอกชนผมว่าเป็นเป็นการทำงานที่แม่งเสี่ยงที่สุด เขาจะให้คุณออกเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
ผมพูดเลยจะให้มึงออกเมื่อไหร่ก็ได้ถ้ากูเป็นเจ้าของกูให้มึงออกกูปิดกิจการเนี่ย ถ้ากูรู้ว่าปีนี้กูกำไร หรือขาดทุนเนี่ยกูปิดกิจการแล้วกูยกเลิกเลย
อุ้ยฮัตป๊อปปี้
หัดป๊อปปี้นะครับ เพราะอาชีพค้าขายที่เป็นของตัวคุณเองอะยั่งยืนที่สุดแต่คุณจะขายอะไรแค่นั้นคุณจำให้ถูก อ่าคุณจำไว้ แล้วคนค้าขายเนี่ยแม่งมีมี มีเขาเรียกว่าอะไร มีสมบัติตัวเองเยอะ คุณทำงานเป็นลูกน้องเขาทั้งชาติอะแม่งคุณก็ทั้งชาติ แต่สวัสดิการของราชการเงินเดือนจะไม่ค่อยสูงแต่ว่าสวัสดิการจะดีราชการก็ดีอ่ะ
แล้วคือ
เพราะอะไรมันเบิกได้ราชการก็ดี แต่ถามจริงคนนี่รับราชการนะผมบอกว่าทหารตำรวจก็มาซื้อตัดของไปขายนะ
ใช่มาซื้อรองเท้าเราไปขายนะ
ราชการก็มาซื้อขายนะเขาก็ทำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งสำรองนะครับ ไม่ใช่โอ้โหกู
เป็นครูก็มี
เขาก็ชีพเสริมสำรองเขาค้าขายเพราะปัจจุบันบั้นท้ายเออเขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> บั้นท้าย
บั้นปลาย
เหี้ยบั้นท้าย บั้นปลายชีวิตอะ แม่งเขาก็เสียมา บั้นท้าย บั้นปลายเขาก็เสียมาก็จะจบด้วยการ ทำอาชีพของตัวเอง ผมบอกเลยนะอาชีพที่แม่งยั่งยืนสุดคือค้าขายค้าขายของตัวเองทำธุรกิจตัวเองเล็กๆอะไรคุณก็อยู่ได้คุณขายก๋วยเตี๋ยวร้านเล็กๆตั้งแต่รุ่นแม่คุณแล้วคุณก็สืบทอดไปแม่งยั่งยืน อาชีพที่แม่งเสียสุดบริษัทเอกชน <laughs> จริงไหมนะครับ เขาจะล้มเมื่อไหร่ <laughs> แล้วบริษัทแม่งเกิดเล็กๆขึ้นมามากมายเออ อาชีพที่สวัสดิการดีที่สุดคือราชการ ทหารตำรวจแต่นี้แม่ง เป็นทหารดีเป็นตำรวจดีก็ดีไม่ดีแม่งประชาชนร้องเรียนง่ายไปเนาะ
Skechers ค่ะ
อ่ะโอเค
ยาวไปปะ
อ่ะนำเยอะแล้วเนี่ยสองสามกองแล้วสองร้อยมา อ่ะเอาให้หมดกองเนี้ยให้หมดกองเนี้ย
ก็ตามเนี้ยแหละนะ คร่าวๆตาม
แฟชั่นเกาหลีนะครับแฟชั่นเกาหลีนะ งานแฟชั่นเกาหลีสวยๆเข้าแบรนด์นอกนะครับงานแฟชั่นเกาหลีสวยๆแบรนด์นอกแล้วก็สำหรับมือใหม่หัดขายมีรถคุณขายได้เลยรถเก๋งนี่แม่งใส่รองเท้าถึงร้อยห้าสิบคู่นะ ไปขายเนี่ย ผ้าใบผืนสองผืนพับนะครับผืนละร้อยสองคูณสาม ผ้าใบปูพื้นนะครับผมโต๊ะพับแบบพับได้ให้ทุกคนลองเก้าอี้เล็กๆ แล้วก็โต๊ะที่ตัวเองนั่งแค่นั้นเองคุณสามารถใส่รถเก๋งไปขายได้แล้วคุณเลิกงานคุณไปขายได้เลยผมแนะนำสำหรับมือใหม่ ผมใช้แบบประสบที่ผมพูดเนี่ยผมพูดจากประสบการณ์จริงแล้วที่ผมผ่านมาเลย
อืม ใช่
เออ แล้วแม่งอาชีพพวกเนี้ยการค้าขายพวกเนี้ยรองเท้ามือสองหรือว่าเสื้อผ้ามือสองอะไรก็แล้วแต่คุณจะขายปนเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ แม่งไม่มีเน่ามีเสียแต่ถ้าคุณคิดจะขายของกินเนี่ยคุณต้องไปลุ้นนะว่าร้านนี้ขายหมดแม่งจะบูดเปล่า
เราตัดสามารถตะเวนไปได้ตลอด
แต่คุณน่ะคุณไปเริ่มทำใหม่ๆคุณจะสู้ร้านเก่าๆที่เขาทำมาก่อนหรือไม่ได้อ่า สำหรับของกินนะ แต่สำหรับมือรองเท้าเนี่ยคุณสามารถตะเวนได้ตลาดนี้ขายไม่ได้ในวันนี้
แล้วก็ไปอีกอืม
เอาไปอีกตลาดหนึ่งมันจะใหม่อีกตลาดหนึ่งมันจะใหม่อีกตลาดหนึ่ง
ใช่
เนี่ยแหละคืออาชีพเสริมอาจจะเป็นอาชีพหลักก็ได้
คือ มีรถเราสามารถไปได้ทั่วไง
ใช่มีรถคุณขายได้เลย รองเท้ามือสองไม่ต้องคิดหาเลย
อืม
คุณจะวิ่งไปไหนก็ได้คุณถ้าคุณรู้ว่าเลิกห้าโมงคุณจะเอาเวลาตรงไหนไปตั้งผมบอกตลาดคุณก็อย่าอย่างโง่ขายตลาดกับข้าวให้คุณไปขายตลาดเปิดท้ายที่มันดึกๆคุณไปตั้งหกโมงก็ทัน
อืม ใช่
อืมคุณไปดูก่อนคุณจองก่อนคุณโทรจองก่อนว่าสองล็อกคุณโอนตังจ่ายแล้วคุณไปถึงก็ลงก็ทันรองเท้าเนี่ยไปถึงปูพื้นปุ๊บเทปั๊มเรียงเรียงเรียงนั่งปิดเปิดไฟ ไฟก็ใช้ปลั๊กไฟยาวๆเส้นหนึ่ง ปลั๊กตัวหนึ่งใช้ขากล้องแบบ ตั้งอ่ะขาขาตั้งกล้องอ่ะเนี่ยหัวหัวไฟติดป้ายนะจบแล้วแค่นี้แหละไม่มีอะไรละขอบคุณครับสวัสดีครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูใหม่